จากภาพรวมที่เราเล่ามาทั้งหมดตอนนี้ยังมีคงมีคำเตือนนะครับให้ สามสิบห้า จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้ท่านต้องเฝ้าระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินถล่มครับรวมถึงน้ำล้นอ่างเก็บน้ำและน้ำล้นตลิ่งด้วยในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคมครับโอ้ยาวเลยนะฮะโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.มีการแจ้งเตือนพื้นที่เฝ้าระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มในพื้นที่ภาคเหนือ สิบสอง จังหวัดนะครับได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเจ็ดจังหวัดได้แก่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครและนครพนม ภาคกลางภาคตะวันออกแปดจังหวัดครับได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีตราดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ และภาคใต้แปดจังหวัดได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงระนองพังงาภูเก็ตตรังและจังหวัดสตูล ส่วนพื้นที่เฝ้าระมัดระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันและก็ระดับน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณแม่น้ำสายหลักและลำน้ำสาขาของลำน้ำงาวจังหวัดเชียงรายอำเภอเวียงแก่น แม่น้ำสายครับจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่สายแม่น้ำอิงจังหวัดเชียงรายอำเภอเทิงแม่น้ำน่านจังหวัดน่านอำเภอเมืองเวียงสาเชียงกลางภูเพียงท่าวังผา แม่น้ำยมจังหวัดพะเยาอำเภอปงเชียงม่วนจังหวัดแพร่อำเภอเมืองสองหนองม่วงไข่จังหวัดสุโขทัยอำเภอเมืองสวรรคโลกศรีสำโรงศรีสัชนาลัยกรุงไกรลาศจังหวัดพิษณุโลกอำเภอเมืองพรหมพิรามบางระกำแม่น้ำแควน้อยจังหวัดพิษณุโลกอำเภอนครไทยวัดโบสถ์ แม่น้ำป่าสักจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักหนองไผ่ ลำน้ำก่ำจังหวัดนครพนมอำเภอเรนูนครและแม่น้ำตราดครับจังหวัดตราดอำเภอเมืองเขาสมิงบ่อไร่ครับ
มี สามสิบห้า จังหวัดด้วยกันนะครับยังต้องเฝ้าระวังไปจนถึงสิ้นเดือนนี้เลย
เออ ครับ
ครับ ก็อย่างที่เราประชาสัมพันธ์กันไปนะครับคุณผู้ชมขออนุญาตย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าตอนนี้เนี่ยไม่ต้องรอให้ท่วมแล้วคือเห็นว่าสถานการณ์น้ำมันเยอะมันมาไวขนาดนี้เพราะว่าถ้าเกิดดูจากภาพข่าวหลายๆพื้นที่ข้อมูลเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
ชาวบ้านเขาบอกเลยว่ามันมาเร็วมากพอมาเสร็จปุ๊บชั่วโมงสองชั่วโมงเท่านั้นเองท่วมบ้านหมดแล้วเข้าบ้านหมดแล้ว
อืม เออสามช่องทางขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามสถานการณ์นะครับหนึ่ง
ครับ
NBT ทู HD สอง เอ็น บี ที ภูมิภาค
ครับ
สาม สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอีกหนึ่งนะครับก็คือประชาสัมพันธ์จังหวัด
ครับ
เราก็ลงพื้นที่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเหมือนกัน
อืม
ไปถึงพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวสารจากสี่ช่องทางที่คุณผู้ชมที่ผมบอกคุณผู้ชมไปติดตามได้อย่างต่อเนื่องและใกล้ชิดรับรองว่าถูกต้องอย่างรวดเร็วแน่นอนเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้หลายพื้นที่วิกฤตจริงๆคุณอากิระ
ครับ ใช่เก็บของขึ้นที่สูงกันไว้เลยนะครับ
อืม